เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็มาถึงคำถามท้ายกิจกรรมที่ สามจุดหก หน้า แปดสิบ ข้อที่ สาม นะครับว่าจากกิจกรรมเนี่ยสรุปได้ว่าอย่างไร โดยในกิจกรรมนี้น้องๆก็คงจะได้ยินเกี่ยวกับโรคต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจใช่ไหมครับ จากทั้งกลุ่มน้องๆเองที่ไปสืบค้นมาและกลุ่มเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเราก็จะมาสรุปกันครับว่า กิจกรรมนี้ครับสรุปได้ว่าโรคทางระบบหายใจเนี่ยโรคทางระบบ หายใจ เกิดจาก การได้รับฝุ่นควัน ควัน เช่น ควันบุหรี่ หรือ ฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือได้รับเชื้อโรคนะครับ หรือได้รับเชื้อโรค ทำให้การทำงานของปอด การทำงานของ ปอด ผิดปกติครับ ซึ่งวิธีการป้องกันก็คือ คือ การใส่หน้ากากอนามัยที่เหมาะสม ที่เหมาะสม ถ้าป้องกันเชื้อโรค เชื้อโรค หน้ากากอนามัย แบบ เยื่อกระดาษสามชั้น ที่หมอหรือว่าคนทั่วไปใช้เนี่ย ก็เพียงพอครับ ก็เพียงพอ แต่ถ้าเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็ก ถ้าเป็น ฝุ่นละออง ขนาดเล็ก ต้องใช้ เอ็น เก้าห้า ครับผม หรือ ใช้ การ หลบเลี่ยง บริเวณ ที่เสี่ยง คือ มีคน พลุกพล่าน มีคนสูบบุหรี่ หรือฝุ่นมากครับผม หรือถ้าน้องๆอยู่ในห้องก็สามารถ ใช้เครื่องกรองอากาศได้นะครับ หรือใช้เครื่อง กรองอากาศครับผม ซึ่งนี่แหละครับก็คือสรุปของกิจกรรมนี้นะครับ ว่าโรคทางระบบหายใจเนี่ยเกิดจากการได้รับฝุ่นควันเช่นควันบุหรี่หรือฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือได้รับเชื้อโรคทำให้การทำงานของปอดเนี่ยผิดปกติครับ วิธีการป้องกันก็คือการใส่หน้ากากอนามัยที่เหมาะสม ถ้าป้องกันเชื้อโรคหน้ากากอนามัยแบบเยื่อกระดาษสามชั้นก็เพียงพอ ถ้าเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กก็ต้องใช้ เอ็น เก้าสิบห้า หรือใช้การหลบเลี่ยงบริเวณที่เสี่ยง คือมีคนพลุกพล่าน มีคนสูบบุหรี่ หรือฝุ่นมาก หรือจะใช้เครื่องฟอกอากาศก็ได้ครับผม หรือเครื่องกรองอากาศ เพื่อทำให้บริเวณที่น้องอยู่เนี่ยมีอากาศที่ดีครับผม ก็ขอจบสำหรับข้อนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
จดบันทึกความรู้ไว้ ทบทวนง่าย สบายตอนสอบ